อีกหนึ่งข่าวใหญ่ของศึก เอ็น บี เอ ครับก็คือศึกบาสเกตบอลของประเทศสหรัฐอเมริกา มีการประกาศ retire ไปอีกหนึ่งรายกับนักบาสในตำนานเรย์ อัลเลนครับ นี่คือโฉมหน้าของนักบาสจอมยิงไกลในตำนานครับเรย์ อัลเลนครับถูก draft เข้าสู่ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ลงเล่นครั้งสุดท้ายในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็มีข่าวลือตลอดว่ายังคงไม่ retire อาจจะมีการ comeback กลับมาได้เสมอ แต่ว่าสุดท้ายนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและประกาศ retire อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เรย์ อัลเลนถือว่าเป็นตำนานนักบาสเกตบอลชาวสหรัฐครับทำคะแนนเฉลี่ยต่อเกม สิบแปดจุดเก้า แต้มใน สิบแปด ซีซั่นที่เขาลงเล่นนะครับ และเล่นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย เกม ติดทีมออลสตาร์ถึง สิบ สมัย เคยคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สอง สมัยด้วยกันครับ มีแหวนแชมป์ สอง วงกับบอสตันเซลติกในปี สองพันแปด และกับไมอามี่ฮีทในปี สองพันสิบสาม นี่ที่ถือว่าเป็นจอมยิงไกลครับ จอมยิง สาม แต้ม แล้วตอนนี้ก็เป็นคนที่ครองสถิติยิง สาม แต้ม มากสุดตลอดกาลในฤดูกาลปกติของลีก เอ็น บี เอ ครับ ยิงไปแล้วถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกครับ ยิงไปเฉียดๆ สามพัน ลูกใน สิบแปด ฤดูกาลก็ถือว่ายาวนานมากๆ แล้วก็ยิงได้เยอะมากๆนะครับ กับการดูแลตัวเองของเรย์ อัลเลนครับ